สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานคู่ เนื้อหามวลสารจะเหมือนกับพระสมเด็จบางขุนพรหมทั่วไป ที่ปรากฏได้ในการสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนั้น เสมียนตาด้วง ซึ่งเป็นตระกูลธนโกเศศได้อาราธนานิมนต์ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ไปเป็นประธานในพิธีการสร้างและปลุกเสก ณ วัดบางขุนพรหม แล้วนำมาบรรจุในกรุเจดีย์ นอกจากนั้นท่านยังได้สร้างพระเครื่อง ซึ่งมีพุทธลักษณะหลายพิมพ์ เช่นพิมพ์เจดีย์แหวกม่าน พิมพ์ฐานหมอน พิมพ์สามเหลี่ยมหน้าหมอน พิมพ์ปางประทับยืน พิมพ์สมาธิ พิมพ์ไสยาสน์ และพิมพ์ฐานคู่ ซึ่งแต่ละพิมพ์จะมีขนาดความกว้าง สูง และหนา แตกต่างกันไป ในเบื้องต้น ในปี สองห้าศูนย์หก ทางวัดใหม่อมตรส ได้แจ้งให้ญาติโยมที่สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิของญาติมาทำการรื้อถอน เพราะต้องบูรณะวัดใหม่ ซึ่งรวมถึงตระกูลของธนโกเศศด้วย ปรากฏว่าเมื่อรื้อถอนเจดีย์นอกจากจะพบทรัพย์สินมีค่าที่ญาติโยมใส่ไว้ให้ผู้ตายแล้ว ยังพบพระเครื่องจำนวนหนึ่ง มีหลากหลายพิมพ์ทรง ซึ่งลักษณะเป็นพระสมเด็จ จึงมีการวิเคราะห์ถึงเนื้อหามวลสาร ประกอบกับที่ปรากฏประจักษ์แก่ผู้บูชา โดยมีประสบการณ์มากมาย ทำให้พระสมเด็จบางขุนพรหมกุเจดีย์เล็ก จึงมีความนิยมในแวดวงนักสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันถือได้ว่าเป็นพระกุระดับยอดนิยม นับว่าหาดูหาเช่ายากพอสมควร พุทธคุณคล้ายสมเด็จบางขุนพรหมกุเจดีย์ใหญ่ เพราะพิสูจน์กันแน่ชัดแล้วว่า เป็นพระเครื่องที่ได้รับการปลุกเสก โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี ในคราวเดียวกันที่สร้างสมเด็จบางขุนพรหม จึงกลายเป็นที่นิยมอย่างสูงในปัจจุบัน ส่วนพุทธคุณก็เชื่อกันว่ามีพุทธคุณดีทุกด้าน หรือครอบจักรวาล มีเมตตามหานิยมแคล้วคลาด ภัยพิบัติทั้งปวง คุ้มครองป้องกันภยันตราย อีกทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด วันนี้ก็พามาชม พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานคู่ กรุงเทพมหานคร เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ